วิธีการใช้งานอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ ความสำคัญและหน้าที่ของอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ อ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิหรือ Water Bath ยี่ห้อ Thermo Scientific รุ่น Precision GP ยี่สิบ เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการควบคุมอุณหภูมิของสารละลายให้คงที่ โดยอาศัยขดลวดให้ความร้อนผ่านน้ำ ซึ่งประจำอยู่ในห้องปฏิบัติการชีววิทยาทางการเกษตร ชั้น ห้า อาคาร หกสิบสอง คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา หลักการทำงานของอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ หลักการทำงานของอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ คือ อาศัยขดลวดให้ความร้อนจนเกิดเป็นไอน้ำ และปรับระดับอุณหภูมิไอน้ำให้ได้คงที่ตามอุณหภูมิที่เราต้องการ วิธีการใช้งานและบำรุงรักษาอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ วิธีการใช้งานอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ ข้อ หนึ่ง ตรวจสอบระดับน้ำภายในอ่างน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยน้ำที่ใช้เติมลงไปต้องเป็นน้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ เท่านั้น ข้อ สอง เสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับ และเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องไปที่ตำแหน่ง ไอ หน้าจอจะแสดงผลคำว่า Thermo Scientific และหลังเวลาผ่านไป ห้า วินาที หน้าจอจะแสดงอุณหภูมิสุดท้ายที่ใช้เครื่อง ข้อ สาม กดปุ่ม Power จำนวนหนึ่งครั้ง หน้าจอแสดงอุณหภูมิของน้ำในอ่าง และแสดงอุณหภูมิที่ใช้งานครั้งล่าสุด ข้อ สี่ กดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลง เพื่อตั้งค่าอุณหภูมิ และเมื่อได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการแล้ว ให้กดปุ่มขีดถูกจำนวนหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันอุณหภูมิที่เราตั้งค่า ข้อ ห้า เมื่อได้อุณหภูมิตามที่เราตั้งค่าไว้แล้ว ให้เปิดฝาอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิขึ้น เพื่อนำตัวอย่างที่เราต้องการให้ความร้อน วางลงบนตะแกรงภายในอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ เช่น การต้มเชื้อจุลินทรีย์ หลังจากนั้นให้ปิดฝาครอบอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตามที่เราตั้งค่าไว้ ข้อ หก หลังจากใช้งานเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Power หนึ่งครั้งเพื่อปิดเครื่อง ข้อ เจ็ด ปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องไปที่ตำแหน่งตัว โอ เพื่อปิดหน้าจอแสดงผล หลังจากนั้นให้ถอดปลั๊กไฟออกจากเต้ารับและเก็บสายไฟให้เรียบร้อย วิธีการบำรุงรักษาอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ หนึ่ง ถอดปลั๊กไฟออกจากเต้ารับทุกครั้งหลังการใช้งาน สอง ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำหลังการใช้งานโดยใช้น้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ เท่านั้น สาม เช็ดทำความสะอาดภายนอกเครื่องด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆ สี่ เช็คความพร้อมของเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้ง ผู้ใช้งานลงบันทึกการใช้งานอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิ โดยสแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลหลังการใช้งานทุกครั้ง